เอาละครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Anno 1800 ใน part ที่ 19 นะครับ หลังจาก part ที่แล้วจบไปนะที่ผมมาสร้างเมืองบนเกาะภูเขาน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ทำการขุดก๊าซฮะ ตอนนี้ก็ทำการสร้างที่ขุดเรียบร้อยแล้วนะ 4 ที่ขุดนะครับ เริ่มขุดแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มส่งก๊าซกลับไปที่ sunken ที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับก๊าซที่ sunken ฮะมีอยู่ 700 กว่าๆก็เยอะพอสมควรนะฮะ ดังนั้นนะครับใน part นี้ฮะเราจะเอาก๊าซที่เราขุดได้มาใช้กันฮะซึ่งวิธีการใช้ก๊าซนะครับก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะหนึ่งก็คือใช้ในส่วนของการสร้างเรือเหาะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ครับนี่ ผมจะมาสร้างโรงพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย ไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะเพิ่มตัวของ Engineer ครับ Engineer ตอนนี้เราก็มีเพียงพอแหละ แต่ว่ามันไม่เพียงพอสำหรับการวิจัยฮะนี่ฮะ ผมวิจัยตัวของกาแฟอยู่ด้วยนะทำให้เมื่อวิจัยเสร็จแล้วนะครับ เราจะสามารถ ทำกาแฟที่ Old World ได้เลยนะเนี่ยนะครับ ซึ่งเวลาเดิมๆคือ 1 ชั่วโมงครึ่งฮะถ้าเราเพิ่มจำนวน Engineer เข้าไป เยอะๆนะครับเวลาก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
The city has grown more beautiful.
เนี่ยนะครับลดลงเหลือแบบจาก 40 จากตอนนี้ 48 นาทีนะครับ ก็ถ้า รูดไป10,000 คนก็จะลดลงเหลือ 17 นาทีเลยนะ ก็หายไปเยอะนะครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุนะทำให้ผมจะมาสร้าง Engineer เพิ่มใน part นี้นะครับ อันดับแรกฮะต้องใส่โรงพลังงานไฟฟ้าก่อน ผมจะย้ายโรงพยาบาลออกมาก่อนแล้วกันนะ ใส่โรงพลังงานไฟฟ้าไปฮะ1โรงงานเสร็จปั๊บแล้วก็ย้ายโบสถ์ออกมาแล้วกันเนาะ ผมว่าโรงพยาบาลเนี่ยควรจะอยู่กลางเมืองดีกว่า อ่ะเรียบร้อย ไฟฟ้าทั่วถึงทั้งเมืองไหม โอเคครับขอบนี้ได้ขอบนี้ได้ โอเคได้อยู่แล้วเดี๋ยว
Greed beyond greed.
เมืองตรง กลางตรง นี้ผมจะใส่โรงพลังงานไฟฟ้าอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะ
It has a vice-like grip.
โอ้ยสีดำครับสีดำเริ่มซื้อเกาะที่3ผมละผมต้องมาซื้อคืนก่อน ซื้อไป1 ล้าน กลับมาสร้างโรงงานไฟฟ้าก่อนอีกที่หนึ่งฮะ ใส่ไปเลย แล้วก็โรงงานไฟฟ้านี้นะครับเขาต้องใช้เชื้อเพลิงใช่ไหม เราก็ต้องมีตัวของ warehouse ให้เขาครับนี่ warehouse ใส่ไป เรียบร้อย warehouse ถึง โอเคถึงอยู่ โรงพยาบาล เหมือนเดิมอ่ะอันนี้ตลาดออกแล้วกันนะใส่โรงพยาบาลแทน ทีนี้เราต้องอัปเกรดบ้านขึ้นนะครับเรามี artisan 800 คนแฮะ น่าจะ อัพได้กี่หลังวะ4หลัง8หลัง12หลังพอไหม อ่ะอีกหน่อย อีกสักหน่อยนะ โอเคฮะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนอะอย่าเยอะมากเดี๋ยว artisan ติดลบนะครับ เดี๋ยวเพิ่มตัวของ worker ขึ้นมาก่อน รูดขึ้นมาครับรูดขึ้นมา เพิ่ม artisan ขึ้นมา เพิ่ม artisan ขึ้นมาครับ โอเคฮะ เดี๋ยวพอเราได้ engineer แล้วใช่ไหมใน part นี้นะครับ ผมจะขึ้นตัวของ Skyscraper ด้วยเลยนะฮะ ผมแอบสร้างโรงงานที่เป็นโรงงานทำลิฟต์ไว้แล้ว อยู่นี่ฮะ เรียบร้อยก็คือเป็น material ที่ใช้ในการสร้าง Skyscraper นั่นแหละ ก็เหมือนแบบมันจะเป็นการต่อหัวขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านนะ ก็เลยใส่ลิฟต์เข้าไปซะเลยนะฮะ น่าจะเป็นแบบนั้นเนอะ จริงๆนี่มันก็เป็นตึกแล้วใช่ป่ะเนี่ยก็ตึก 4-5 ชั้นแล้วดูจากหน้าต่างนะครับ ถ้าเดินขึ้น 6-7 ชั้นทุกวันก็ไม่ไหวฮะ ความต้องการจริงๆกาแฟก็มีปัญหาแหละกาแฟ คือกาแฟมันส่งมาจาก New World นะครับ ถึงมันจะผลิตได้เพียงพอแต่ว่า มันก็ค่อนข้างไกลก็เลยใช้เวลานิดนึงฮะ กาแฟขาดเนี่ยสิ ใช่ป่าวะ ขาดไหมนี่ ไหนดูดิ โอ้กาแฟหมดเลยฮะ ดูเส้นทางการเดินเรือนิดนึงฮะ เส้นทางการเดินเรือนี่ผมทำการแก้ไปแล้วด้วยนะ แต่ก็ยังไม่พอฮะ อ๋อนี่ไงเรือกำลังมาครับ โอ้2ลำ เรือกำลังมา2ลำ กาแฟ600กำลังจะเข้าเมืองนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าผมทำการแก้เส้นทางการเดินเรือเรียบร้อยฮะทำให้ตอนนี้ครับผมมีเรือที่ปลดประจำการอยู่เพียบเลยฮะนี่ โอ้โห จอดกันกับกองเรือรบฮะ ที่ไหนได้เป็นเรือแบบเรือสินค้าหมดเลยครับทุกลำ ก็มีแบบฟริเกตนิดหน่อยฮะ แล้วก็ผมคิดว่าไอ้กองเรือพวกนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เรา ไม่มีแต้ม influence สักทีฮะ มีเท่าไหร่ก็หมดฮะ เพราะว่ามันน่าจะจมอยู่กับพวกนี้เยอะ ผมจะทำการขายทุกลำเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าได้แต้ม influence คืนมาเท่าไหร่นะครับ โอเค ขายเลยเพื่อน
Taking the initiative.
ขายเลยครับ
What a jolly, jolly.
ขายให้หมดเลย ครับ
I present my humble. Don't tell me I've missed taking the initiative.
Awaiting new horizons.
อ้าว เอา <laughs> โอเคฮะ ขายหมดเรียบร้อยแล้ว ขายเพลินฮะ โอเค ขายไปทุกลำแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้แต้ม Influence Point คืนมาประมาณ 40 แต้มได้นะ ก็พอสมควรนะครับ นี่เขาซื้อกล่องอีกแล้วเหรอวะ อ๋อ ไม่ใช่ แจ้งเตือนอันเก่าฮะ โอเค ก็เอาเป็นว่าเราได้แต้ม Influence Point คืนมา 40 กว่าแต้มนะฮะ ก็ดีอยู่ ตอนนี้กาแฟก็น่าจะเข้าเมืองแล้วใช่ปะ กาแฟมาอย่างครับ นี่ไงมาแล้วครับ เดี๋ยวก็รอ 100% นะ เพื่อจะได้อัปเกรดได้นะครับ ตอนนี้แต้มวิจัยนะครับ มีประมาณ 20,000 กว่าแล้วก็แต้มเยอะมากนะครับ ก็อีกตั้ง 40 นาทีกว่าจะวิจัยเสร็จนะ ผมก็จะมา research ต่อแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วผมก็ research อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดมาให้ดูเฉยๆนะครับ ตอนนี้ item ที่สามารถสร้างได้นี่ก็เพียบเลยนะ ก็มี item สีทองเต็มเลยนะครับ แต่ละอันก็ใช้เวลาพอสมควรนะ ก็เลยยังไม่ค่อยได้สร้างเท่าไหร่นะครับ ได้แต่ research ไว้ โอเค เราจะไป research กันสักรอบหนึ่งนะครับ คือไอ้ตรง Talent Development เนี่ยนะฮะ ผม research จนตันไปแล้วอันนึงครับเนี่ย Industry Expert เนี่ยนะ ตันไปแล้วครับ มีทุกอย่างเรียบร้อย มันก็เหลืออีก2อย่างนะครับ ผมก็จะกดไว้แล้วกันนะ เน้น item สีทองเป็นหลักนะฮะ ไม่มีแฮะ เกลือครับ โอเค หมดแล้ว เหลือ 7,000 เหลือไว้แค่นี้แล้วกันนะ เอาละครับ ตอนนี้ครับ Engineer ก็สามารถอัปเกรดขึ้นเป็น Investor ได้แล้วนะครับ หรือว่าจะต่อหัวขึ้นไปเป็น Skyscraper ก็ได้นะ ผมก็จะอัพเป็น Skyscraper แล้วกันนะครับ นี่เลย กดไปเลยฮะ นี่ครับ เรียบร้อยฮะเขาก็จะต่อหัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะ อีกประมาณกี่ชั้นเนี่ย
So proud we laid the first stone.
1 2 3 3 ชั้น ครึ่ง 4 ชั้น
Keep it up.
ประมาณนั้นนะฮะ
Plenty of real estate up there.
ทีนี้ครับ
My rivals are trying to keep pace, which is so funny to me
พอเราอัป เกรดขึ้นเป็น Skyscraper ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวของ Engineer เพิ่มขึ้นมานะ
because they're all failures.
ประชากรในบ้านก็จะเยอะขึ้นนะครับ โอเค เราอัปเกรดก่อนแล้วกันนะ ใส่มา อัพขึ้นมา
Farmers like to say.
โอเคครับ
But good science will churn the alluvials of tradition.
อัพขึ้นมาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ถ้า สังเกตนะครับ
I've been having elevators.
ตอนนี้บ้านจะให้เงินนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะ ถ้าดูดีๆเนี่ยคือ <laughs> บ้านแต่ละหลังนี่คือขาดทุนนะครับ เงินติดลบนะ แล้วก็พอเราอัปเกรดมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเพิ่มตัวของห้างสรรพสินค้าลงไปนะ เป็น Department Store นะครับ ทีนี้ถ้าเราสร้างไปเนี่ย เขาก็จะเป็นเหมือนแบบ Public Service เหมือนพวกตลาดอะไรพวกนี้ครับ นี่ฮะ แล้วพอสร้างปุ๊บครับ เราก็จะสามารถเลือกสินค้าที่จะขายในห้างของเราได้นะ ตอนนี้นะครับเราก็ทำได้แค่เครื่องปิ้งขนมปังแค่นั้นเองฮะ จัดไปเลือก Product ครับ
A toaster!
เครื่องปิ้งขนมปังก็ใช้
The perfect trap!
filament ครับเหล็ก
Pipe toasty smells out.
แล้วก็ใช้ zinc ฮะ แล้วเขาก็จะมี bonus effect บอกนะครับว่าเวลาประชากรได้เครื่องปิ้งขนมปังเนี่ยเขาก็จะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้ก็คือได้ความสุขบวก2นะครับ เงินบวก 5% แล้วก็ลดการใช้จิวเวลรี่กับหลอดไฟลงนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ดีนะ ไอ เทมอื่นๆก็
My work is the love of my life.
น่าสนใจนะครับเนี่ยมีเครื่องดูดฝุ่น มี
Instinct over thought.
อันนี้คืออะไรวะ
You could even call it
เครื่องถ้วยอ่ะ
art.
แล้วก็ตู้เย็นฮะ อันสุดท้ายเป็น briefcase กระเป๋าหนัง โอเค นี่ครับเขาก็จะมีรัศมีของเขานะ ก็คือบ้านในวงนี้ครับ ก็จะได้ตัวของเครื่องปิ้งขนมปังไปใช้ฮะ นี่จะได้ buff ครับ บ้านธรรมดาก็ได้ด้วย
Full of gladness, I make my best work.
นะ บ้านเล็กๆ ก็ได้นะครับ เนี่ย แสดงว่าอยู่ตรงนี้มันก็ไม่คุ้มมาดิ อาจจะต้องรื้ออีกแล้วเหรอ มาอยู่กลางเมืองอะ เอารื้อก็รื้อครับ เอาไอ้นี่ออกไป มหาวิทยาลัยฮะ เปลี่ยนครับ อยู่กลางเมืองดีกว่าฮะ อ่ะ ใส่ไปฮะ ห้างอยู่ติดโรงพยาบาลเลย เรียบร้อย โอ้โห รับเต็มหน่วยครับ ดีฮะ ลืมสร้างตัวของธนาคารเลยฮะ ธนาคารใหญ่ครับ ผมว่าต้องสร้างตรงนี้ว่ะ ธนาคารใหญ่ แต่ว่าถ้าไม่มี warehouse ตรงนี้ได้ไหม warehouse หรือว่าธนาคารไว้ตรงไหนดีวะ ผมว่าแบงค์อยู่ตรงนี้แหละเนี่ย โซนเนี้ยครับ เดี๋ยวขยับก่อน อ่ะ ออกมาเพื่อน ออกมาก่อนเพื่อน เอาแบงค์ไปฮะ อันใหญ่เบิ้ม โอเค เสร็จ เอา warehouse ขยับมาไว้โซนด้านบนแล้วกันนะ ถึงไหมโรงพลังงานไฟฟ้าถึง อันเนี้ย อันนี้ไม่ถึงแฮะ ไม่มีเส้นนะครับ อ่ะใส่ไว้ข้างล่างแล้วกัน ถึงยัง คงถึงแล้วนะ ใกล้ขนาดนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อยฮะ มีธนาคารแล้วนะครับ ไอ้ค่าอื่นๆก็เดี๋ยวคงค่อยๆเพิ่มตามมาเนอะอ่ะ อัปเกรดบ้านเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันฮะ อัพขึ้นไป อัพขึ้นไป บ้านตรงนี้นี่อัปเกรดได้อีกไหมโอ้ เราสามารถต่อขึ้นเป็นแบบสูงขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะ ต่อขึ้นไปเลย ต่อหัวครับ เป็นเท่าไหร่นะ3บล็อกแล้วป่ะ กี่ชั้นแล้วเนี่ย15ชั้นแล้วมั้งเนี่ย
Are you aware that a typical skyscraper fire escapes are inefficient?
ต่อขึ้นไปครับ ต่อขึ้นไป ยิ่งบ้านเราสูงนะครับเราจะได้ค่าตรงนี้สูงขึ้นฮะ
I have prepared a fire chute concept.
ก็จะบวกเงินนะครับ อย่างตรงนี้ก็คือบวกประชากร10คน แล้วก็ได้เงิน 7% นะฮะ
Such splendid.
โอเคครับ อัพขึ้นเรียบร้อยฮะ อัพขึ้นหมดแล้วฮะ ตอนนี้เขาต้องการตัวของหมากฝรั่งฮะ แล้วก็ถ้ามี skyscraper level 35 หลังจะปลดร้านขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ หมากฝรั่งนี่ทำจาก New World ฮะ โอ้โห งานหยาบแล้ว ต้องไปทำ New World แล้ว แล้วต้องการตัวของ cinnamon ด้วยฮะ โอ้โห cinnamon ก็ต้องไปปลูกที่ New World อาจจะต้องไปสร้างเกาะใหม่ที่ New World แล้วมั้งเนี่ยแบบนี้นะครับ เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว New World เราไปเล่น part หน้าดีกว่าครับ part นี้เราเอาแบบอัปเกรดเมืองก่อน สร้างบ้านตรงนี้เพิ่มแล้วกันฮะต่อหัวขึ้นมาเพื่อน ต่อหัวขึ้นมา ต้องเพิ่มจำนวน engineer หน่อยแล้วล่ะ ต่อหัวไปทุกหลังแล้วครับ artisan ลบตามคาดครับผม เพิ่ม artisan ขึ้นมาครับ อัปเกรด อัปเกรด โอเค อ่ะ อัพขึ้นมา ค่อยๆ อัพขึ้นมาไล่ลำดับไปเรื่อยๆฮะ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ต้องรอทรัพยากรเนอะ เพื่อจะได้อัปเกรด skyscraper ต่อนะฮะกาแฟที่ Old World ครับ เขาใช้ข้าวครับ แล้วก็มาแปรรูป แล้วก็มาทำเป็นกาแฟได้เลยนะ ดังนั้นครับ ผมจะมาสร้างที่เกาะนี้ครับ เกาะนี้เลย ก็เดี๋ยวจะขยับพื้นที่นิดนึง แล้วก็ปลูกข้าวแล้วกันเนอะ เดี๋ยวจะตัดกลับมาตอนที่ การวิจัยกาแฟเสร็จ แล้วแล้วกันนะครับ
Nothing worse than those
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาปลูกข้าวที่เกาะนี้ที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวของรถแทรกเตอร์อะไรเรียบร้อยแล้วฮะ ก็เตรียมที่จะสร้างกาแฟเต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้อัตราการผลิตได้ 24 ฮะ โห ก็พอสมควรนะ แล้วก็มีโรงงานไฟฟ้าตรงนี้ครับ เอาไว้เตรียมเพิ่มอัตราการผลิตนะครับ ทีนี้น้ำมันพอไหมเนี่ย
Look busy, people.
น้ำมันไหนดู ซิ น้ำมันผลิตได้ 24 ใช้ 26 นะครับ ก็โอเค โอเคมา ทีนี้กาแฟเพิ่งเสร็จนะครับ เราเตรียมในส่วนของไอ้โรงงานแปรรูปนี่ก่อน ต้องใช้กี่โรงงานก็ไม่รู้แฮะ อาจจะต้องสร้างเยอะๆเลยไหม เอาสัก 3ไหม อ่ะ 3 ไปก่อนแล้วกันนะ เชื่อมตรงนี้ โอเค 3 12 โอเคฮะ ได้อยู่ แล้วก็โรงงานกาแฟครับ โอ้ย โรงงานกาแฟนี่หน้าตาเหมือนที่ New World เลยนี่หว่า เป็นแบบรุ่นย้อมสีครับ ย้อมแมว เอาสัก 1 2 โรงงาน 2 เอ้า สร้างไม่ได้เหรอ อย่าบอกนะว่าต้องไป research แล้วก็ทำ research ครั้งหนึ่ง1โรงงานเลย โอ้โหจานครับ มัน research รอบละชั่วโมงครึ่งไหม มันไม่ได้สั้นๆนี่ ยังไงสิ
Manufactory.
อ่ะ ไหนดูสิ ผลิตได้เยอะเปล่าวะ อันนี้ 12 ใช้ 2 ฮะ แล้ว 2 นี่คือผลิตได้ ก็ผลิตได้ 2 จริงๆฮะ โอ้โห 2 เหรอ อ่ะ ไหนดูดิ เพิ่ม 50% ไป ก็ควรจะเป็น 3 ถูกไหม
We are missing all the elements.
ผลิตได้ 3 ฮะ แล้วดูความต้องการของเกาะหลักครับ ต้องการ 57 พระเจ้าช่วย ตอนนี้ New World ผลิตเท่าไหร่วะ New World ผลิตได้หน่อยเดียวเองฮะ ไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ โอ้โห ขาดเยอะเลยเนี่ยกาแฟเนี่ย
It's like a
ต้องแบบทุกชั่วโมงครึ่งแล้วมาสร้างงี้เหรอ จาน นึกว่าแบบอันเดียวแล้วได้เลย โอเคฮะ ทุกชั่วโมงครึ่งก็ได้ เดี๋ยวเอาเรือมาขนกาแฟไปก่อนนะ เอาเป็นลำนี้แล้วกัน เอาใส่ของกลับไป ขนกาแฟเลยเพื่อน อันนี้กลับเข้าเกาะหลัก เอากาแฟไปฮะ กาแฟไปลงเกาะหลัก สล็อตเดียวก่อนแล้วกันนะ ไม่ไหวแฮะ ถ้าแบบนี้เราต้องสร้างเยอะๆอ่ะ เพราะว่าอันเดียวไม่พอ
Stress.
ถึงมันจะดูผลิตง่ายก็เหอะ แต่ว่าทุกชั่วโมงครึ่งก็ไม่ไหวครับ ต้องไปทำนอกรอบฮะ ไม่งั้นคลิปจะยืดยาวเกิน ส่วนไอ้ลำตรงนี้กับไอ้ผ้าฝ้ายตรงนี้ผมลบทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ ขอเป็นกาแฟก่อนแล้วกันครับ ลบครับ ลบไม่เอา เอาเป็นกาแฟฮะ โอ้โห 1 ชั่วโมงครึ่งฮะ ไปครับ แล้วก็เพิ่ม engineer ตอนนี้เรามี engineer ว่างงานอยู่ 2,000 กว่าคนครับ ใส่เลยฮะ ก็เร็วขึ้นมาชั่วโมงนึง อ๋อ นี่คือถ้ารูดสุดได้ 10 นาทีเลยเหรอ 16 นาที เอาว่ะ ต้องเพิ่มประชากร engineer ขึ้นอีกฮะ เพิ่มเข้าไป คนพอไหม ชาวนา500 worker 700 เพิ่มชาวนาก่อนแล้วกันนะ ค่อยๆเพิ่มจากรากฐานครับ อัปเกรด worker ขึ้นอ่ะ worker ถึงคิวพวกนายแล้วเพื่อน worker โอเค ได้อีกหน่อย อีกนิด ก็เหลือ80แล้วไม่ได้ละ แล้วก็อัพ artisan ขึ้น engineer ครับ จัดไป ขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อนช่วยกันทำงาน engineer ตรงนี้อัพขึ้นได้ไหมเอาขาดกาแฟครับ อัพขึ้น skyscraper ไม่ได้ขาดกาแฟแล้ว ต้องไปทำกาแฟมาเพิ่มสิแบบนี้ อันนี้ขาดตลาดกรรมเวน เดี๋ยวนะ อัพบ้านเพิ่ม อัพถนนเพิ่มอ่ะ ตลาดจะได้ทั่วถึงทุกมุมเมืองครับ ตลาด โอเคได้ เดี๋ยวรอคนนะ ตลาดเต็มแล้ว เต็มแล้ว อันนี้ขาดของนิดหน่อย โอเค ปล่อยไปก่อนฮะ ใช่ มี 1,600 แล้วนี่หว่า ไปเพิ่มก่อน เพิ่มไป เร็วขึ้นเหลือ50นาทีครับ โอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค เราใช้ประชากรคุ้มแล้วทีนี้ แต้ม Influence Point ก็มีเยอะนะ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างฮะ เกาะ3โดนซื้อคืนไปแล้ว ตรงนี้มีระเบิด ซ่อมบ้านครับ เอาไฟยังไหม้อยู่นี่หว่า ริม
Gorgeous.
ไม่อยู่ในเขตสถานีดับเพลิงแน่เลย เอายังอยู่นี่ เอางั้นแสดงว่างานช้าอะไรแบบนี้อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวรอสถานีดับเพลิงเขาทำงานไปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมคงต้องไปเพิ่มตัวของกาแฟจาก New World ครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องเพิ่มอ่ะ มันไม่พอจริงฮะ กาแฟตรงนี้ก็เริ่มเต็มแล้วด้วยสิ หมายถึงว่าพื้นที่นะครับ อาจจะได้ตรงนี้อีกสักอันหนึ่งเนาะ ได้ป่าวะ ไม่ได้เต็มแล้ว อันนี้ก็เต็มแล้ว
Maybe if I was 20 years younger.
เต็มแล้ว เต็มแล้ว ต้องเพิ่มแทรกเตอร์ตรงนี้1คัน ได้แค่นั้นครับ แล้วก็เกาะล่างนี่ปลูกกาแฟไม่ได้ เกาะนี้ก็ปลูกกาแฟไม่ได้ครับ งั้นคงต้องใช้ item ที่เราวิจัยได้แล้วล่ะ เดี๋ยวต้องสร้าง item มาใส่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ part หน้าเนี่ยจะมาสร้างตัวของอะไรนะ ไอหมากฝรั่งครับ ก็คือต้องสร้างตัวของ cinnamon ตัวนี้ฮะ แล้วก็ใช้พวกน้ำตาลอะไรน่าจะสร้างก่อนนี้แหละ เพราะว่าก่อนนี้มี sugar cane นะครับ โอเค งั้นใน part นี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละนะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ